ส่วนชาวบ้านที่จังหวัดตรังนะครับหันมาเลี้ยงเป็ดไข่กว่า สองพันห้าร้อย ตัวครับเลี้ยงในสวนยางพาราด้วยแล้วก็เป็นรายเดียวนะครับในอำเภอนายงจนสามารถส่งเสียให้ลูกสาวสองคนเรียนจบปริญญาตรีได้ครับแล้วก็ยังสร้างรายได้ให้กับชุมชนรอบด้านด้วยครับ บ้านนี้เป็นเกษตรกรรายแรกและรายเดียวที่เลี้ยงเป็ดไว้ในสวนยางพารามากที่สุดในหมู่สี่ตำบลนามหมื่นศรีอำเภอนายงจังหวัดตรังนะครับนี่คือบ้านของนางบุญรมนินละออายุ สี่สิบแปด ปีนะครับใช้พื้นที่สวนยางพาราหลังบ้านเนี่ยประมาณสามไร่เลี้ยงเป็ดไข่หรือว่าเป็ดไล่ทุ่งถ้าอากาศดีๆไม่มีฝนตกนะครับเป็ดเนี่ยจะออกไข่ตั้ง หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพัน ฟองเลยครับแต่ละวันมีลูกค้าทั้งในตรังและก็เจ้าของร้านอาหารต่างๆร้านข้าวแกงร้านขนมของฝากสั่งเข้ามาอย่างต่อเนื่องหลังจากเมื่อ สามสี่ ปีก่อนเนี่ยรายได้ไม่พอกับรายจ่ายก็เลยอยากหาอาชีพเสริมแล้วก็เห็นว่าเรามีพื้นที่ว่างในสวนยางพาราอยู่แล้วแล้วก็หญ้ามันก็ขึ้นรกด้วยเลยไปซื้อเป็ดสาวพร้อมไข่อายุห้าเดือนมาเลี้ยงพันตัวคุณผู้ชมเลี้ยงไม่กี่วันเป็ดมันก็เริ่มออกไข่ครับแถมไปกินพวกต้นหญ้าสะเตียนโล่งสะอาดตาต้นยางพาราก็งามด้วยเพราะว่าได้ปุ๋ยจากมูลเป็ดจนตอนนี้ก็เก็บไข่เป็ดขายสร้างรายได้เสริมวันละพันถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นอย่างต่ำครับ
แรง
เป็ดอารมณ์ดีแข็งแรงเป็ดไม่ไม่ไม่ค่อยป่วยเพราะพี่เน้นปล่อยธรรมชาตินะจ๊ะ ประมาณจริงจังก็ประมาณสองปีแล้ว ตอนนี้เป็ดมีประมาณ สองพันห้า ให้ไก่ตอนนี้เหลือประมาณพันแปดร้อยฟองถึงสองพันฟองจ้ะ
ขายยังไงคะ
ไก่ไก่เป็ดของพี่ขายเป็นเบอร์นะคะเบอร์เบอร์เบอร์ศูนย์ศูนย์นี้ร้อยห้าสิบสาม แล้วก็ตัดมาตัดมาเรื่อยๆ เบอร์หนึ่งนี่จะเป็นร้อยสี่สิบห้า ลงถ้าเบอร์สุดท้ายเบอร์สี่จะเป็นร้อยยี่สิบจ้า
ลูกค้าคนคนกลุ่มไหนที่มาซื้อคะ
ส่วนในลูกค้าจะเป็นโรงขนมค่ะขนมจีบ สั่งแล้วก็พี่จะไปส่งค่ะ
แต่ละวันเวลาเก็บไข่เป็ดได้ก็เอามาล้างให้สะอาดแล้วก็มาแยกขนาดกันนะครับซึ่งไข่เป็ดของบ้านนี้ลูกค้าชอบกันมากเพราะว่าไข่ฟองมันใหญ่ครับสดแดงมีความมันแล้วก็สดใหม่แบบวันต่อวันด้วยชาวบ้านใกล้เคียงก็แวะมาซื้อขายต่อเพื่อหารายได้เสริมเหมือนกันก็เลยแบ่งงานให้ทำนะครับแล้วก็เพิ่มบริการรับส่งทั้งในอำเภอเมืองอำเภอนายงแล้วก็อำเภอใกล้เคียงที่ไม่เกิน ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับส่วนช่วงไหนถ้าไข่เป็ดเยอะจริงๆก็จะเอาไปแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้านในชุมชนกันด้วยแล้วก็คนที่มีรายได้น้อยต่างๆจะได้คืนกำไรสู่สังคมกันครับ ปัจจุบันนี้นะครับถ้าคิดรายได้เหนาะๆเลยเดือนหนึ่งนะครับอย่างต่ำ หนึ่งแสน บาทนะครับจนส่งลูกสาวสองคนเรียนจบปริญญาตรีได้ครับ